อะไรอ่ะ
นี่หนูก็ไปเหยียบแบบนั้นมันก็ตายหมดสิคะ
อาจารย์มองว่า
เอามาคูหนู
ต้องอาบน้ำ
เดี๋ยววิดน้ำก่อนน้องยิ้มลบ เพชรลบก่อน
มามา เอ๊ะ
ว้าเนี่ย หนูตักนี่นี่ นี่แม่ปลาเข็ง ปลาอย่างเดียว
ปลาซิว
ไม่มันมีอีกตัวหนึ่งมันหาย มันกระโดดออกจากมือหน
ออกไปูตรงนี้ตรงหนูนะ
พี่จ้ามองนี่
โอ้ยป่า
เจอปลาหน่อย เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
โอ้ยจับดูในนั้น
ไหน
ปลาปลาซิวหรือเอ้ย ปลาซิวใหญ่หรือเปล่า
มันก็มีแต่ปลานี่แหละนี่
นี่นะปลาเข็งแน่นอน
มานี่
นี่อันนี้แหละปลาอะไร
มันอยู่
ปลากระเดิด
ทางคุณ
ที่หนูจับโดนอ่ะ หาอะไรอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย จับโดนหัวมันพอดีเลย
ไหน
เดี๋ยว เฮ้ย
ได้ปะ
เฮ้ยจับได้ปลาใหญ่ว่ะ
ปลาเข็งปลาหมอ เอาใส่คูไว้มันสิกระโดดหนี้
หนูได้หนูจับเซียนอยู่แล้วแหละ
เยี่ยมปลาใหญ่ ปลาหมอไปจับได้
อุ้ยอุ้ยแม่มีอีก
ไปจับได้บางนี้นี่
นี่ ปลาอะไรปลาอะไร หยุดก่อน
จับได้แต่ปลากระเดิด
ปลากระโดด อืม
ทางคน เห็นน้ำให้มันก่อนหน่อย
ปลาอะไร โอ้ยมีแต่ปลา
ปลาเจลา
จาลี
งมงมงม
นี่นี่นี่ ปลาเข็ง
มาช่วยแล้ว
โอ้โอ้
ไปไม่ได้
แน่แน่
เหยียบตีนแม่
โอ้ยน้องอิ่มมาจับเสือแม่
มาจับเสือผิดพร้อม
เสือ เอาเอาจับใส่
มัน สักเนี่ย โอ้ย เบิ้งเผ็ดละเบิ้งเพชร เฮ้ย
เห็ดบ่ เห็ดบ่ได้สักจากหน่อย น้ำเยอะมากเลย
มันต้องอันนี้ไงถ่ายคู่สิ นั่นน่ะ
เข่งน้อย
เออ
เข่งน้อย
<laughs> ถ่าย อืมใส่คู่ไว้
ตรงนี้ก็มีเข่ง
โอ้ ปลาน้อยอย่างเยอะเลย
อุ้ยนี่ไงนี่ หนูนึกว่าปลาอะไรหนูนึกว่าไม่ใช่ปลา
อย่าหนีสิ
อุ้ยแม่แม่
ได้ไหม
อยู่ยังไม่หนีเลย
นั่นนั่นนั่นอีกตัวหนึ่ง
นี่ไง
นู่นตัวหนึ่ง
ปลาสะเดิด
ฉันจะช่วยแต่
ใช่ไหม
แมน
มีแต่ปลาสะเดิดอ่ะ
มัน
น้องยิ้มได้บ่
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตายไปเพชรยังเก็บอ่ะ
เอาเอาเทใส่กันหนึ่ง
ตาตายเพชรว่าไรเก็บ
ปลาน้อย
อุ้ย
มีปลาใส
มึงเม็ดว่ามีสภาพ
มีอยู
มี
่
มันตากอยู่
โอเค
ถอดแล้ว
ไหนเอาเอานี่ปุเวียดนามขึ้น
พาป่ะ เฮ้ย
มีน้ำอันนี้ก่อน
พวกเราผู้สาวผิดผิดได้ป้าหมู
เบิ้งป้านำเดี๋ยวลูกพุ่นวิทย์ไปทางพุ่น
เนี่ยแล้วผิดได้ป้าหมอไงเอาของผิด
พี่บ่ได้
ไหนปลาหมอใหญ่
เป็น
ชึบชึบ
อี
โอเคบรูบ
มาอาบแดดดีนะจ๊ะ
งวกงวกงวก
นี่
ไหน
อันนี้นี่แหละที่หนูงมได้แต่หนู
เออเออ
ไหน
จับไม่ได้
ปลาหมอ ปลาหมอคางดำ
เป็นเป็น ปลาเข่งได้น้อยมากเลยกับปลาหมอ ปลาเล็กปลาปลากระโดดได้อย่างเดียวหอยได้แค่ตัวเดียวเอง
นี่แม่แม่ นี่
โอ้
แม่
อะไร
อะไร
ไหน เปิดมึง เอ้ย
ชุมชนปลา
ยังไม่เห็นปลาเลยขยำกันแล้ว
อย่างขยำปั๊มหลำ
คืออย่างอ่ะ
ขยำปั๊มหลำ
ยังไม่ทันเห็นไทย
ป้า
เออ
ยังไม่ทันเห็นปลาอยู่ขยำกันล่ะ
เออมาอย่างทำ ขยำ
ใส่ละมันอยู่เป็นปลา
อย่า
เอาหน้ามาเฮียงที่ฉัน
มันต้องเอาหญ้าขึ้นก่อนลูก
ออก มันไปยามาไง
นี่ดึงขึ้นมาฝั่งนี้อึ๊บ
งั้นก็ไปจับตรงนี้กันได้มึงนั่นกับมึง
ว้าฮ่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 า
เออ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  ไปไปไปตู้
นี่โอ้
เอ้ยดึงดึงพญาขึ้นมาก่อน
อย่างอ่ะ
ตู
บ่หู
แค่
อู้อีหยังบ่หู
แมงมุม
เอายุ่มยำยุ่มยำ
ยัง ได้กินแล้วคืนนี้
โอ้มันตอดตีนสปาตีนน่ะหนู มีป้าเข็งนี่นี่นี่
ได้กินแล้วคืนนี้ โอ้มึงป้าไงป้าเข่งอ่ะได้สมใจแล้วทีนี้
เออ เออ ไอ้น้องลูก
เรานึกว่าแต่มันจะไม่มี แม่งไม่บักยางเต็มเลยบักยางไหล
จับมองนี่เบิ่งหาหาหาเบิ่งมองนั้นนะ
มาแล้วจ้า
อืม
ปลานิดปลาน้อยก็มาไว้
ข้างล่างล่ะเพจนี่ปะ
มึงมียังมีอ่ะ มันบอกไป นะกะมูเฮาจับบ่หมดดอก อ้ากระปูน้อย ต้องไปอย่าง ต้องไปอย่างปูหน่อย
อืมบ่ย้านดอกกระปูน้อยเพิ่นว่า
บักเพชรมันยานกระปูเด้อยาว่าว
มันว่าอยาก
เจ้าของนั่นได้ยานแท้
เจ้าของว่าย้านกระปูน้อย
ว่าย่านหรอก
ๆบ่เหลือนะ
เก็บดีๆให้มันไป
หนูเอากระปูตายไปใส่มันมันกลัวเด้อ
ไสได้เก็บปลาพอโตยังนั่น
เก็บ
หรือยำใส่ขี้ต้มหมดล่ะ
หนูเก็บ แล้วมองนี่นี่
อยากได้
บ่มีปลาอันนี้เลยนะบ่มีปลาเข็งเลยนะ
บอ ไม่แต่ปลาสลิดปลาสลัด อ้อมก็
ขึ้นได้ส่ำนั้นแล้วนะ
มาเพื่อปลาแข็งไม่ใช่ปลาสลิด
หนูก็ไม่ควักหาโกยหาเนาะ
อ่ะเอาเพียงใส่วะ
ไปย่างเหยียบเอามันก็จมดินหมดติ
อุ้ย
แน่นอนขอขอ ไหนไหนไหน เห็นไหม
นี่ดิ
นี่ไง ปลาอะไรอ่ะ
ปลาสลิด
ดิ้นดับดับอยู่
ดูไอเพชรไฟเพลง
ความผิด
เพลงมาจับปลา
เดี๋ยว
พี่เพลงมาจับปลา
เอามาอีกคนหนึ่งแล้วบัดนี้เอา
ปลาอย่างเลอะเลย
เพลงมาทำไมไม่บอกพี่ว่าวันนี้เพลงจะมา
มวนปันหยังบัดนี้
นี่ปลาอย่างเยอะเลย มาจับเร็ว
สมลมเด็กหน่อย
มาจับ
<laughs>
พี่เพลงมัว
โอ้โห
แม่หนูว่าบนบกมันต้องมีแน่นอน
ปลาเยอะมากเลยนะปลาเล็กหรือปลาใหญ่
มาปลาที่ไหนมันอยู่บนบกนะลูกมันก็อยู่ในน้ำแล้วเนาะ
อ้าว ไม่ มันมี
เพลงมาแบบไม่บอกพี่เลยว่าวันเสาร์เพลงจะมา
มันมันแม่ไม่เชื่อดู
เออเออเออ
เอ้ย
เออ
อ้าวพี่จำไม่ได้พี่นึกว่าเพลงมา
ต้นกาป้าน นะป้าเสามึงกับมึงบอกว่ากับมึงสิมาเนาะเพลงอะ
เออ เพจ
มีปลาเล็ก นี่เดมนี่
โอ้น่านเทใส่ข้างบนนั่นแล้วก็จับออก
มา มีแต่ปลาหน่อย ก็มึงมาจับไง
นี่
นี่ มึงมาจับมองนี่นี่ เฮ้ย
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
แม่งจับได้ปลา จะจับได้ปลานี่ ปลาไข่ด้วยเมื่อกี้
นี่
ไหนได้บ่ล่ะลูก
ไหน
นี่โอ้
อะไร
เพิ่งเจอตัวใหญ่นะเนี่ย
ปลาอะไร
ตัวนี้ล่ะ
ปลาเข่ง
ขอศัพท์ไทยด้วยค่ะปลาเข็งคืออะไรปลาหมอ
ปลาเข็งคือปลาหมอ
ปลาหมอหางด
นั่นลนจ้อย บ่ได้ซ้ำ
มาจับมองนี่นี่ยังบ่เหมือน
ได้มันดูดเท้าหนู มันดูดเท้าหนู
มองพุ่นพุ่น บ่มีกับปิ้ง บ่มี
บะมี่
อุ้ยกะปิ้งอยู่ไสสิมี <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันก็มันสิเป็นน้ำลึกๆเนาะเพลง
อืม เฮ้ยมาจับปลา
ยังบาดมือ วะ
อย่าโกรธ ใครผมเพลงมองจากไกลๆเหรอ
แม่หน่อย ไม่ แม่ปลาเข็ง
เออ ไปเอาไปเก็บ
นั่นนี่ได้โหดลายวะเมื่อกี้มันหลุดจากมือลูกก็อุ๊บเลย
อืม
ยังไม่ได้พ่อโต ก็ปลาน้อยตรงนี้มาหาตรงนี้ นี่เต็มเลย
ไม่จะป้าหน่อยจะเอาหิน
ป้าเข็งกับมีจ้า
ได้
มาเบิงจ้าป้าเข็ง
แต่ว่ามันหาอย่างหน่อยหน่อย
บ้านนี่หาเนี่ย ป้า
น้องไม่ถอดรองเท้า
ไม่ถอด
มันดูด
หนูไม่ถอด
มันก็เหยียบปลาลงไปในขี้ตมหมดเลยนะ
ใช่
ถอด
ปลา
อุ้ยอุ้ยอุ้
อืม
ยเพชรก็เพชรยังเหยียบ
กระโดด
โดนพี่ นะ
เดี๋ยว แต่เดี๋ยวมันก็ถึงด่าหรอกว่าตอนเสือเพื่อนก็สิมาเป็นเสื้อผ้า
มาเท่น้ำ บอฮะ
มาได้บอกไผบ่นี่
บอกบอกมีเขา
บอกแม่เฒ่ายายยงยายงเด้
เออเออแม่ แม่ปลาเข็ง
หนูย่องหูแล้ว อะไร
ปลาเข็งมันอยู่ตรงนี
ตากู้น่ะสิปันตาจะ ยันมากับวิ่ง
ดีดแขวก็น่า
บนเปื้อน
เฮ้ย
เจ็บไม่ใช่ป้าหลายเกินไปอ่ะ
แต่เอามาเบิ่งเบิ่งได้หลายปานนั้น
อุ๊ยต้องไปเล่น
ปลาถึงขี้ต้มถึง
อ่ะ
ปลา
ไม่ออกจะบอก
หมอจับขี้ต้มตรงนี้บ่ได้จับปลา
เออ ออกจะจ้ากันไหม
มันมีรูอยู่
ก็ใช่ไงปลาเข็งมันกระโดด
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
เอ้า
ต่างคนต่างตกใจ
อย่าเพลงมันกัดนะ
ต่างคนต่างตกใจ
ทำไมมันอยู่ในน้ำอ่ะ มันกันน้ำด้วย
ตื่นปานอันนี้
แม่ เธอกลัวแมงมุม
ที่ทำให้หนูตกใจเลยคนกำลังจะเก็บปลา
อืมอืมอืม ให้จับสิ
นี่เอาน้ำคูในน้ำตามในคูออกทีละ